ตกลงไปจริงไหมทำไมไม่ยอมรับ
ไม่ได้ไป
ทำไมเขาชอบไปไหน
เราไม่ไว้ใจแบบชอบอ้างว่ามีกิจกรรมไง
จริงหรือเปล่า
กิจกรรมจริงๆครับผมให้ผู้จัดการไปเฝ้าเลย
คือ จี พี เอส เนี่ยมันไปโผล่ที่อาบอบนวด ใช้คำว่าอดีตแฟนได้ไหม
ได้ครับ
เลิกไปแล้วเหรอ
พอเลิกแล้วครับ
ถ้าเลิกแล้วจะมานั่งออกรายการกันอย่างนี้ได้ยังไง
เขาขี้วีนมากเลยครับ
ขี้วีน
ใช่ครับผมจับแค่นี้มันไม่ได้เหรอครับ
แรกๆจับแขนหลังๆมันจับไข่จับไข่
เนี่ยผมจับ ขี้หึงจนแบบเพื่อนผมลงรูปกับผมเงี้ยเขาก็ว่าเลยครับ
เพื่อนทำไมมึงมาใส่รูปแฟนกูเป็นรูปหัวใจทำไมแล้วก็ใส่เพลงรักอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
นางใช้ความรุนแรงไงเราแค่ขอให้นางมาช่วยเราวีนไม่มีตบด้วย
อุ้ยนี่ถึงขั้นตบกันเลยเหรอ
ตบ
ตบเลยครับผมก็ช่วยเขาผมก็ตบเลยครับ
เฮ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ PondFakeNews นะครับ fake news วันนี้หลายคนเนี่ยพูดถึงกันเยอะมากๆก็คือเรื่องราวของคุณแพรรี่แน่นอนฮะพี่แพรรี่เนี่ยเขาเปิดตัวก็คือน้องฟอร์ดคู่นี้เหมือนจะไปกันได้ดีในโลกโซเชียลแต่จริงๆแล้วมีปัญหายิบยิบย่อยๆจนถึงขั้นจะเลิกลากันจริงอันนี้หรือเปล่าผมผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ฝั่งพี่แพรรี่เองเนี่ยก็ไม่ยอมเลิกแต่น้องฟอร์ดบอกจะเลิกแต่วันนี้มาเคลียร์กันในรายการนะครับซ้ายมือของผมนะฮะสวัสดีครับพี่แพรรี่ฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วก็น้องฟอร์ดสวัสดีนะครับ คือวันนี้เองเนี่ยใช้คำว่าอดีตแฟนได้ไหม
ใช้คำว่าอดีตแฟนเหรอครับได้ครับ
เลิกไปแล้วเหรอ
พอเลิกแล้วครับ
เลิกอะไรคะอดีตแฟนอะไรเลิกตอนไหนถ้าเลิกแล้วจะมานั่งออกรายการกันอย่างนี้ได้ยังไง
เขามาในฐานะแบบอดีตแฟนหรือเปล่า
มันเลิกตอนไหนมันบอกเลิกตอนไหนไหน ดี เอ็ม มันมาตอนไหนไม่มี ดี เอ็ม อะไรสักอย่างเลยค่ะ
อะอยากเลิกหรือว่าแบบบอกเขาไหมว่าเออขอเลิกแต่เขาไม่ยอมเลิกถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่เลิกค่ะอยู่ดีๆมาเลิกได้ไงกว่าจะได้มามันยุ่งยากขนาดไหนค่าใช้จ่าย ไอโฟน สิบห้า เพิ่งให้ไป
อุ้ย ไอโฟน สิบห้า
ไอโฟน สิบห้า Pro Max ขาดหนึ่งเครื่อง
โอ้โห
ผมซื้อเองครับพี่ผมซื้อเอง
เฮ้ย ซื้อเองหรือว่า
แต่ผมผมแค่ฝากเขาซื้อแค่นั้นเองครับ
นี่
แต่เราเป็นคนไปซื้อให้ไงแล้วมันยังมีหน้ามาขอเราบอกว่าให้ติดฟิล์มให้อีกแล้วมันก็ไปจ่ายค่าฟิล์ม
ค่าฟิล์มเท่าไหร่ค่าฟิล์มเท่าไหร่
ค่าฟิล์มตั้งโอ้โหฟิล์มอย่างดีฟิล์มกันกระแทก
ก็พัน เออฟิล์มกันกระแทกด้วย
ฟิล์มกระแทกไม่พอซื้อเคสมาให้มันมันไม่พอใจอีก
อุ้ยเคสกับฟิล์มเขาซื้อให้ไหม
ผมบอกว่าเคสใสครับแต่ที่เขาซื้อมาให้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับมันใสไหมครับเขาเรียกว่าใสไหมครับแบบนี้
เออ
ทำไมมึงไม่เปลือยเครื่องเปล่าไปเลยมึงรวยมากมึงไม่ต้องใส่เคสค่ะ
ไม่มันโอ้เขาหมายถึงว่า
มึงใช้อย่างนี้ไปเลย
เอาอย่างนี้เรื่องของการแบบเลิกไม่เลิกเนี่ยผมไม่รู้นะครับแต่วันนี้ต้องมาเคลียร์กันให้หน่อยนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องฟอร์ด เราแบบไม่พอใจหรือไม่ชอบเขาตรงไหนทำไมถึงถึงขั้นเลิก
เขาขี้วีนมากเลยครับ
ขี้วีน
ใช่ครับ
ยังไงวีนวีนยังไงวีนขนาดไหน
วีนแบบโอ๊ย
อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ยบางทีผมก็
รายการปอน Fake News ปอน Fake News มึงอ่านดีๆ
ไม่ ไม่
ปอน Fake News
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่อันนี้ต้องเล่าก่อนว่าเขาวีนเนี่ยวีนเรื่องอะไรอ่ะยกตัวอย่าง
ยิบยิบย่อยๆอย่างเงี้ยครับยังเอากวนตีนนี้เขาก็วีนแล้วครับผมจับแค่นี้มันไม่ได้เหรอครับ
แรก
อุ้ย
เนี่ยผมจับ
แรกจับแขนหลังหลังมันจับไข่จับไข่
เฮ้ย
หลัง
เฮ้ย
หลังหลังมันจับไข่แล้วไม่ให้ไม่ให้วีนได้ไง
มันจับได้ที่ ที่คุณยังจับของผมผมไม่จับของคุณไม่ได้เหรอครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้หมายถึงอะไรหมายถึงไข่ไก่ถูกไหม
ไข่ไข่นั่นแหละ
ไข่ไข่ไก่
เราซื้อไข่ไก่มาจะต้มมาม่าแล้วมันไม่จับเฉยๆมันบีบ
บีบด้วยเหรอ
แล้วไข่มันแตก
อ๋อเลยเป็นที่พอไข่แตกเสร็จปุ๊บเลอะโอเคก็คือแบบบางทีเราควงแขนนิดๆหน่อยๆจะไปเล่นกับเขานิดเดียวไม่ได้
เล่นนิดเดียวไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้เขาวีนใส่หมดเลยใช่ไหมครับ
แค่แค่จับแค่นิด
คุณอย่าไปฟังความ คุณเป็นพิธีกรคุณจะฟังความข้างเดียวไม่ได้นะคุณปอน
ไม่ไม่ อ่าอันนี้ไงคุณอธิบายคุณต้องอธิบายว่าเอ๊ะการที่เขามาจับแค่นี้แล้วคุณแบบเอ้ยเอ้ยปัดอย่างเงี้ย
แหมจับแขนไม่ได้พบกับมันมาห้าเดือนแล้วหอหอมแก้มมันไม่ให้หอมเลย
จริงปะเนี่ยห้าเดือนคุณไม่ห้าเดือนคุณไม่หอมแก้มเหรอ
หอมได้ครับผมไม่หอมได้ผมหลับไปแล้วผมไม่รู้
เอาเอาเอาให้ให้หอมตอนหลับได้
แต่เห็นไหมมันหัวเราะ
จริงๆเขาโกหกครับจริงๆสองสามเดือนเขาก็หอมแล้วครับพี่คุณหอมผมตั้งแต่มาวันแรกเลยอะ
อุ้ย
หลักฐานมีค่ะไปดูในไลฟ์เลยค่ะ
เอาไปดูเลยครับมาวันแรกปุ๊บเขาหอมผมเลย
ผู้ชายอ่ะเราดูออกปอน
ว่า
ว่าถ้าเขาไม่จริงใจคือเขาจะมีทีท่าสะอิดสะเอียน
ยังไงครับอะยัง
อ่า
มันมีสะอิดสะเอียนอ่ะลองดูปะล่ะอ่ะมาดู
ไง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยยังไง
ดูสิอ่ะเนี่ยอ่ะมาดิ
ไม่อันนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาดิ อ่ะเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอันนี้อันนี้ค้างไว้เลยค้างไว้เลยไอ้ฟอร์ดฟอร์ดหันไปทางนู้นหันไปทางนู้นนี่นะฮะอันนี้คืออะไรนี่คุณคุณขออันนี้ต้องขอก่อนหรือเปล่า
อันนี้ นี่ นี่ มันอยู่ในรายการ
คุณไม่โอเคไม่ชอบเขาแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวนี้เขาแบบเปลี่ยนไปครับอะไรอะไรมันก็
ตอนช่วงแรกๆเขาเป็นยังไงช่วงแรกๆเลย
ช่วงแรกเขาที่รักอะไรเงี้ยเขาก็ตามใจเราทุกอย่างครับพอหลังๆมาปุ๊บอะไรมันก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ
เออ
เรารักผู้ชายอะไรคือดีสุดเราก็เปย์ให้แฟนเรา
เขาอยู่
อ่า
มันก็มันก็ดีสุดแล้ว
ข้างนอกไงครับเขาเจอคนเยอะๆเขาก็ทำเป็นรักเราก็ได้
อุ๊ยอันเนี้ยเป็นประเด็นที่แบบอ่ะฟอร์ดรู้สึกว่าเนี่ยเขาไปเข้าสังคมนู่นนี่นั่นพอเจอคนเยอะฟอร์ดก็รู้สึกไม่โอเคนะ
ทำงานอะไรคะทุกวันนี้เป็นพิธีกรและนักแสดงไม่ใช่อยู่คนเดียวไม่ใช่เป็นพี่เลี้ยงบ้านพักคนชรา
เป็นพิธีกร
เป็นพิธีกร
บางทีไปเจอนักแสดงแบบหล่อๆอย่างเงี้ยอะด้วยอะไรเงี้ย
เราก็ต้องเล่นถ้าไม่เล่นก็คือโปรดิวเซอร์เขาก็ไม่ให้เราผ่านบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะไปแบบสนิทสนมแบบจับไม้จับมือแต่บางทีมันพาไปบทมันพาไปค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ๋อบทบท
ครับไปเดินห้างอ่ะเขามองผู้ชายหล่อๆเขาก็แบบมองเสร็จปุ๊บเขาก็ที่รักเขารักเธอนะแต่มองไปแล้วครับมองเสร็จแล้ว
เฮ้ย นี่ไงอันนี้คือเรื่องจริงนะ
อันนี้มันคือเรื่องจริงครับ
อันนี้เรื่องสมมติเออเดินเดินเดินก่อนก่อนไปเฮ้ยที่รักก็รักเลยมองมองผู้ชายอยู่นู้นนะจริงไหมเป็นบ่อยเหรอ
เรื่องจริงเลย อันนี้เรื่องจริงเลยพี่
อ่ะ
ก็แค่มองเฉยๆมันจะเป็นอะไรล่ะไม่ให้มองผู้ชายหรอให้มองใครล่ะ
แม้แล้วแล้วที่ฟอร์ดมองคนอื่นพี่ยังว่าเลย
อ่ะสมมติว่าฟอร์ดเดินกับพี่แพรรี่อ่ะแล้วมองคนอื่นบ้างเงี้ยคุณโกรธไหม
มันไม่ได้ไง
เอ้าเอ้าเดี๋ยวไม่เดี๋ยวแต่คุณมองนะ
ก็มันก็เรามันก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่มีทางนอกใจแฟนไง
เอ้าแต่เขาก็เขาก็
เราไม่ไว้ใจ
เคยไปคุยกับคนอื่นไหมอ่ะ
นี่เคย
อุ๊ยใคร
นี่
อดีตแฟนเก่าเขาอ่ะ
เราก็แค่คนที่เคยรู้จักอ่ะ
อ่ะ
เราก็จำเป็นที่ต่อให้เรามีแฟนแล้วเรา ก็ยังจำเป็นต้องมีปฏิสันถานกับเขา
ปฏิอะไรนะ
ปฏิสันถาน
สันฐานปฏิสันฐานเฉยๆ
อ่าเราแค่คุยในฐานะน้องชายอะไรอย่างนี้คนเคยรู้จักเ
ใช่เหรอ
ใช่หรือเปล่า
ใช่เหรอฟอร์ดวันนั้นฟอร์ดกดเข้าไปใน
ออ
story เขา ไอ จี ใช่ไหมครับกด add ขึ้นมา
อุ้ย
มันขึ้นชื่อเขาตัวแรกเลย
คุณไปค้นหาเอาเหมือนคำค้นหาเหรอ
ใช่ครับผมขึ้นกด add แล้วมันขึ้นเหมือนแบบ tag บ่อยๆมันจะขึ้นอย่างเงี้ยครับ
นะอันนี้
มันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่ค่ะมันเพราะเราเป็น
อันนี้นี่
friend กันใน ไอ จี อยู่แล้วยังไงมันก็ต้องขึ้นมาเพราะว่ามันมีชื่อ
อ๋อ เออเออ
คนเก่าคนก่อนมันก็ต้องมีบ้างแต่มันก็ไม่มีการคุยอะไรที่มันเป็นเชิงชู้สาวมันไม่มีไงเขาคิดไปเองผู้ชายเขาคิดไปเอง
เออ เราบริสุทธิ์ใจ
เราบริสุทธิ์ใจเราพร้อมลุยไฟเหมือนนางสีดา
อุ้ยอ่ะทีนี้เรื่องหนักสุดเลยดีกว่าหนักสุดที่แบบเราเคยเจออย่างเงี้ยเขาขี้หึงขนาดไหนอะ
ขี้หึงจนแบบเพื่อนผมลงรูปกับผมเงี้ยเขาก็ว่าแล้วครับ
ลงเพื่อนผู้
ผู้หญิง
เออ
เพื่อนผู้หญิงลงรูปด้วยก็คือ
ก็คือแบบเขาก็จะบอกว่าเธอมีแฟนแล้วนะ
ไม่ได้
มันลงรูปก็ลงไปเราไม่เห็นอยู่แล้วแต่นางชอบไป re story มา
เอาเพื่อนผมอ่ะผมก็รีได้ดิ
แล้วมันมันเพื่อนเฉยๆเราดูออกไง
เขาอาจจะเป็นแบบเพื่อนเพื่อนในชั้นเรียนถูกไหม
ใช่ครับเพื่อนในชั้น
อ่าเพื่อนในชั้น
มัน
เรียน
เรียน
ไม่ใช่ค่ะคุณพิธีกรขามันไม่ใช่ feel เพื่อนเพื่อนทำไมมึงมาใส่รูปแฟนกูเป็นรูปหัวใจทำไมแล้วก็ใส่เพลงรักอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มันเป็นรูปหัวใจจริงครับแต่เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเราก็เขาเป็นเพื่อนเราครับเขาก็มีแฟนอยู่แล้ว
อ่า
อ๋อเขามีแฟนอยู่แล้ว
มันมองโลกในแง่ดีไงครับผู้ชายอ่ะ
อ่า เอาคุณจะมองโลกในแง่ลบทำไมล่ะครับ
เออคุณไปมอง
เรามี sense เราจะไม่ได้หรอกค่ะแฟนเราหน้าตาดีอ่ะเราก็แบบเริ่มอยู่ในแสงในสีไอ้แล้วตอนแฟนเราไม่ดังทำไมไม่ tag กันค่า story อ่ะ
เขาแท็กมาตลอดครับเขาแท็กมาตลอดผมก็
มีไหมมีไหมมีไหมตอน แต่
repost กลับตลอด
อ่าเขาเขา
ไม่จริงค่ะ
repost เฉยๆเป็นเป็นมารยาทเนาะ
ก็ตอนนั้นนางยังไม่มีแฟนไง ทำไม repost อีนั่นได้ repost ฉันไม่ได้
อุ้ยจริงไหมเนี่ย
เราเป็นแฟนแต่ไม่เคยสักครั้ง repost ไม่เคย
ผมผมเคย repost ครั้งหนึ่ง
อ๋อครั้งเดียวเองเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหใคร มึงคบกับกูมามึงคบกับกูมาเจ็ดเดือนมึง
เดี๋ยวก่อนนะ
repost ให้กูหนึ่งครั้ง
เจ็ดเดือน repost ครั้งเดียวเหรอ
ครั้งเดียวแล้วที่เหลือเขาเขาก็ไปตามกันเองครับ
อ๋อ
เออ
คือฟอร์ดก็เลยแบบเออมันเป็นแฟนไปแล้วอะคนเขารู้กันอยู่แล้วไง
ใครอยากรู้เขาก็ไปตามเองครับ
แต่ที่หนักสุดเลยเห็นบอกว่าไปทำฟันเรามีปัญหาฟันนู่นนี่นั่นไปทำฟันเสร็จปั๊บหมอเป็นผู้หญิงไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ
มันหมอผู้หญิงได้ยังไงล่ะแล้วทำฟันเราก็รู้อยู่มันต้องฉีดยาชา
เฮ้ย
แล้วเดี๋ยวหมอผู้หญิงมันฉีดเกินขนาดไปแล้วมันแบบ
ไม่เกินขนาดนี้คืออะไรยาชาหรืออะไร
มันเกินขนาดแล้ว ชาชาไง
ยายาชา
ยาชาเกินขนาดแล้วมันไม่ใช่แค่ชามันเผลอหลับเผลออะไรไป
คุณลองคิดดูครับถ้าสมมุติว่ามันไม่มีหมอผู้ชายแล้วให้ผมทำไงอ่ะ
ไม่ต้องทำค่ะเอาไว้ก่อน
เฮ้ยไม่แต่ฟันเขา
ไม่เอาไว้ก่อนไม่ต้องทำ
ไม่แต่นี้
เราก็มีสิทธิ์หึงเราก็แค่รู้สึกว่าเราเป็นแฟนเราก็ต้องหึงแฟนเราแฟนเราหล่อแค่นั้น
คุณเคยทำฟันมาแล้วคุณก็น่าจะรู้ไปทำฟันกับหมอผู้ชายด้วยผู้ชายครับใช่เหรอ
หมอผู้หญิงค่ะ หมอผู้หญิงค่ะ หมอผู้หญิงค่ะหมอดิฉันค่ะ
ไหนเอามาดูหน่อยครับเอามาดู
เอาดีๆเอาโอ้โหดีไปคุณกล้าเปิดไหม
เดี๋ยวเปิดเลยที่ยันฮี
ใช่เหรอเห็นผู้จัดการบอกว่าหมอผู้ชายอ่ะ
อ่ะ
หมอผู้หญิงค่ะ
แต่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะทำจะทำแบบผู้หญิงหรือผู้ชายก็คือจริงๆแล้วเราอ่ะเป็นคนไม่ได้คิดถูกไหมเราไม่ได้คิดอะไรกับอยู่แล้ว
จิตเขาแบบคิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
น่าจะอายุเยอะแล้วเขาก็อย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้คืออะไร
อ่าแล้วบอก
เอา
แล้วตอนแล้วตอนมันคบเรามันบอกมันชอบคนแก่
ชอบที่ชอบที่ตัวพี่แพรรี่อย่าง
เธอบอกเธอชอบฉันเพราะว่าฉันแก่
แต่อีกประเด็นหนึ่งจริงหรือเปล่าที่คุณแอบไปติด จี พี เอส ไว้ที่รถเขาอะ
ติดค่ะมอไซค์เลยติดใต้เบาะเลย
ทำไมเขา ชอบไปไหน
เราไม่ไว้ใจแบบชอบอ้างว่ามีกิจกรรมไง
จริงหรือเปล่า
กิจกรรมจริงๆครับผมให้ผู้จัดการไปเฝ้าเลย
กิจกรรมอะไรล่ะเต้นอาราบิกอย่างเงี้ย
เออ
อ้าวผมเรียนพละผมก็ต้องมีกิจกรรมแบบนี้ครับ
เอ
โอ้โหเต้นอาราบิกถึงสามทุ่มสี่ทุ่ม
อ แล้วประเด็นก็คือว่าคือ จี พี เอส เนี่ยที่พี่แพรรี่เขาเจอเขาไม่เชื่อเนี่ยมันไปโผล่ที่อาบอบนวด
ไอพลยืมรถฟอร์ดครับ
อ่า
อ๋อนู่นไอ้พลไอ้ไอ้พล
อ่าไอ้คน
ไอ้พลยืมรถไอ้พล
ไม่ไม่เชื่อค่ะดิฉันไม่เชื่อ
ไอ้พลบิดไปไหน
ใช่ครับเป็นเพราะเพื่อนยืมรถไปครับผมไม่เอาไป
ไม่เชื่อค่ะดิฉันไม่เชื่อค่ะเพื่อนดูน่าเชื่อถือกว่าแฟนค่ะ
อุ้ย
ดิฉันเชื่อเพื่อนค่ะ
เชื่อน้องพล
เชื่อน้องพล
ไม่เคยผมไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยอะไรวันนั้นลง TikTok เอลล่อนดีมาก
เฮ้ย
เป่าแคนเนี่ยไปกับไปถ่ายรายการกับพี่อีทโปงลาง
อ๋ออันนี้สักหน่อยได้ไหมสักหน่อยนะเราแคนเราเจอ
อ่าเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวช่วย
แต่แต่เขาเอวล่อนเหรอ
อ้าวเอว
อ่า
อันนี้ step อะไร step อะไร
อันนี้เขาเรียกอะไรนี่เขาเรียกอะไร
อันนี้อันนี้ระดับมัธยมอ้าวมัธยมมัธยมมัธยม อ่านี่มัธยมัธยมนะ มหาลัยมหาลัย
มหาลัยมหาลัยอ่าเอ้ยเฮ้ย
อ่า ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยเดี๋ยวก่อน
เนี่ยคุณผู้ชม
อันนี้ เอางี้ดีกว่าเคยเคยเที่ยวไหม
ไม่ได้ไปครับผม ไม่เคยผมเที่ยวครับแต่ผมไม่ไปอาบอบนวดแน่นอน
จริงเหรอเที่ยวนี่เที่ยวแบบไหนอะเที่ยวแบบไหน
จริง เที่ยวเที่ยวก็เที่ยวตามแบบไปดื่มบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ดื่มบ้าง
ผมก็บอกเขาตลอด
ไม่มีมีไม่บอกด้วย
มีเอามีไม่บอกด้วยเหรอ
มีไม่บอกด้วย
เฮ้ยทำไมอะทำไมไหนบอกตลอดนะไม่บอก
มีไม่บอกเธอไม่บอกฉันตั้งหลายครั้ง
ผมบอกทีหลังไงครับก็ถือว่าบอกอยู่ดี
ไปมาแล้วมาบอกทีหลังให้เราเห็นก่อน
เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้คือถือว่าแบบว่าเป็นสาเหตุที่แบบผู้ชายผู้หญิงเขาทะเลาะกันบ่อยนะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าเรื่องไปร้านเหล้าเนี่ยเอางี้แล้วกันถ้าสมมุติคือถึงแม้ฟอร์ดจะยืนยันบอกว่าไม่ได้ไปไม่ได้ไปแต่ถ้าสมมุติว่าเขาไปจริงๆเนี่ย
มันก็คงไม่ไหวนะถ้ามันไปจริงอ่ะถึงจุดหนึ่งที่เราแบบมันหมดความไว้ใจแล้วมัน
เรื่องอาบอบนวดคือไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยมันคือการนอกใจ
สำหรับเรามันคือไม่ได้จริงๆ
อ่า
ผมยืนยันเลยครับผมไม่เคยไปครับ
ยังไงก็ไม่เคยไป
ไม่ครับ
จะเลิกใช่ไหม อ่าเลิกเลิกฉันก็เลิก
ไม่รู้อ่ะเอา
เลิกก็เลิกค่ะ
โอเคเรื่องเรื่องเรื่องของอาบอบนวดเรื่องของ จี พี เอส ที่มีการติดไว้ที่รถมอเตอร์ไซค์รวมถึง iPhone ที่มันไปขึ้นที่อาบอบนวดมันจะจบยังไงแล้วจะมีการเลิกไหมเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อครับเบรกกันสักครู่หนึ่งฮะ
น้ำพริกกากหมูแปดสิบเก้าบาทนี่กำลังจะกินให้ดูอย่างนี้คือกากหมูของจริงเวลาเธอไปซื้อน้ำพริกกากหมูว่ากากหมูที่เขาเอามาจากเขาเขาซื้อแคบหมูสำเร็จรูปแล้วเขามาทำอ่ะไม่อร่อยนะของเราคือบอกเลยว่าเราทำเองทุกขั้นตอนทุกกระบวนการใช้หนังหมูล้วนไม่มีหนังหมาปนการันตีโดยอสมประจำหมู่บ้าน <laughs> แดกยังไงก็ไม่อ้วนถ้าไม่เอาเข้าปาก <laughs> เราใส่ผงนัวนิดหน่อย <laughs> ใส่ไม่เยอะค่ะ ลองกินเถอะอร่อยมากมันสดแหละมันใหม่มันก็เลยกรอบมาก อืมอร่อย กินเถอะสนใจ inbox เลย add ไลน์แพรวันตองเก้าค่ะราคาแปดสิบเก้าบาทครับราคาแปดสิบเก้าบาท อ่ะตกลงไปจริงไหมทำไมไม่ยอมรับ
ไม่ได้ไป
จี พี เอส ไงเธอ จี พี เอสมันบอกว่าไป
เพื่อนผมก็เพื่อนผมเอาโทรศัพท์ไปไงวันนั้นโทรศัพท์มันติดไปกับกระเป๋าว่า
เอางี้ก่อนเดี๋ยวเรากลับกลับเข้าสู่รายการก่อนดีกว่านะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเคลียร์กันต่อนะฮะก็คือเรื่องของการไปอาบอบนวดไม่ไปคือตรงนี้มันพิสูจน์กันยาก
โอ้โห
คือวันนั้นอ่ะผมอ่ะไปทำกิจกรรมแล้วใช่ไหมครับแล้วผมก็ฝากกระเป๋าไว้กับเพื่อนแล้วเพื่อนผมก็เอารถผมไปครับแล้วก็มารับผมทีหลัง
ฝากกระเป๋าไว้กับเพื่อนเราก็
ใช่
ใช่
ทำแอโรบิกนู่นนี่นั่นไป
ใช่ใช่ครับผมก็ทำกิจกรรมไป
มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอก
ไม่อาบอบนวดอ่ะสมมติว่าไปทีนึงเท่าไหร่อ่ะ
พันห้าครับไม่สดไม่รีบ feel แฟน
อ้าว
อุ้ย
นี่ไงนี่ไงไม่ไปแล้วรู้ได้ยังไง
ไม่ อันนี้เป็นข้อมูลเฮ้ยคุณคุณคุณรู้แสดงว่าเคยไปนะ
ไม่ ไม่ได้ แล้วรู้จากไหนวะ
ก็ผมรู้มาจากพี่ปอนพี่ปอนพี่ปอนนี่แหละ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เกี่ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องใส่ว่าเอออาบอบนวดเนี่ยมันมันคืออะไรยังไง
โอ้โหแล้วมันพันห้าไม่สดไม่รีบมันต้องคนไปบ่อยมันถึงท่องได้มันไม่ใช่ถ้าคนไม่เคยไปมันจะท่องได้ยังไง
ก็ผมได้ข้อมูลมาจากพี่ปอนนี่ครับผมเลยรู้
โอ้โหแล้วจำแม่น
คือไม่เคยไป
ไม่เคยครับ
แต่ร้านเหล้าไป
ไปครับ
แล้วไปกับใคร
ไปกับเพื่อนครับ
ไปกับเพื่อน
เพื่อนตลอดนางก็อ้างเพื่อนเราก็ไม่รู้แล้วมันอยู่ไกล
มีมีความพิสูจน์พิสูจน์ได้ไหมอะว่าเราแบบว่าบริสุทธิ์ใจจริง
พี่ ผมก็เคยบอกเขาแล้วถ้าเขาไม่ไว้ใจให้ไปด้วยกันเลย
ถ้าเอาซื้อตั๋วดอนเมืองบินไปบุรีรัมย์
อ่ะเย็นกลับเลย
เย็นกลับแล้วพรุ่งนี้ไปอีก
ได้
เอาไปอีก
ก็จะรอไงครับ
เออ
เออ
ไม่ไม่ไม่เราไม่ไว้ใจอ่ะเราไม่เชื่อ
ไม่ไว้ใจไม่เชื่อ
ทางที่ดีคือมันต้องไม่ไปเลยคนเรามันมีแฟนมีครอบครัวแล้ว
ร้านเหล้าไปด้วยนะให้เขา
มันต้องรักลูกรักเมียมันต้องรักลูกรักเมีย
มันก็ต้องมันก็ต้องไปได้มันก็ต้องไปบ้าง
รักลูกรักเมีย
มันต้องรักลูกรักเมีย
ลูกไหนมีลูกเมีย
ลูกหมาเดี๋ยวจะซื้อลูกหมามาเลี้ยง
ลูกหมา แต่ฟอร์ดเนี่ยเขาขอไปร้านเหล้าเนี่ยไปได้ไหมอะ
มันไม่ไม่ให้ไปมันไม่ควรไป
ไปร้านเหล้าเขาก็จะถามว่ากลับกี่โมงอ่ะคุณถามไหม
ไม่เคยถามรู้อีกทีก็คือลง story ไปแล้วมีแฟนคลับส่งมาบอก และเราเป็นคนไม่ค่อยดู
อ๋อเหรอ
story ด้วย
อ๋อแต่แต่ไป
พอมาดูทีอ้าวนี่หายหมดสิบสองชั่วโมงที่แล้ว
ไปแล้ว
มันไม่ทันแล้ว
ก็คือแอบไปนะ
มันแอบแอบไป
อันนี้คือแอบไปบ่อย
แล้วไม่ได้รู้จาก story เขา
อ๋อ
รู้จาก story เพื่อน
อ๋อ
อีเพื่อนอีเพื่อนคือไม่ save เลย
มันคือความบริสุทธิ์ใจครับเราไม่มีอะไรต้องปกปิดเพื่อให้เพื่อนลงได้เลยครับถ้าผมมีพิรุธนะผมก็บอกเฮ้ยอย่าลงดิเดี๋ยวแกรู้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ถ้าบริสุทธิ์ใจต้องบอกเขานะ
ผมก็บอกครับ
ต้องบอกเลยไม่เคยบอกเลย
บอกไหม
บอกทีหลังครับ
ไม่เคยทักไม่เคยทักหาด้วย
อ๋อเอาเคยบอก บอกเขาบอกแต่เขาบอกทีหลังไงนอกจากเรื่องอ่ะผมนวดเอาเอาเป็นเรื่องแบบว่า
ไง มันเรื่องความสะอาดเรามันเป็น
ความสะอาด
เรามันเป็นคนสะอาดไงปอนเราอยู่ห้องอยู่คอนโดอะไรมันแคบ
อ่า อืม
เราตื่นนอนเราต้องรู้จักพับที่นอนฝุ่นเฟินในห้องเราก็ต้องแบบต้องสะอาด
เก็บให้เรียบร้อย
ต้องเรียบร้อย
เอาแล้วทำไมอ่ะแล้วฟอร์ดเขาทำอะไรไม่ไม่เรียบร้อยตรงไหน
นางใช้ความรุนแรงไงเราแค่ขอให้นางมาช่วยเรา
อ่ะขอให้ช่วยขอให้แบบเก็บให้หน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่นแต่นี่ไม่พอใจ
ใช่ มันไม่พอใจเรา
วีน
วีนไม่มีตบด้วย
อุ้ย
ผมก็ช่วยอยู่ไงครับ
ช่วยไหมเราเราช่วยไหม
ช่วยครับ
เราช่วยใคร
ช่วยตัวเอง
เฮ้ยอะไร
ช่วยฉันเซ่
ช่วย ช่วยช่วยใคร
ช่วยพี่แพรรี่เนี่ย
อ่าช่วยช่วยช่วยด้วยแต่คือคุณไม่โอเค
ไม่โอเคค่ะใช้ความรุนแรงกับดิฉันได้ยังไงอ่ะ
ผมก็แค่ตบอ่ะ
ตบเลยเหรอ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมแล้วฉันผู้หญิงตัวคนเดียว
เออ
ตัวเล็กๆแล้วฉันสู้ได้ไหมดูดิดูหุ่นก็รู้
เฮ้ยอันนี้ไม่ไม่สนับสนุนนะคือเรื่องของความรุนแรงในสังคมเนี่ยก็คือเราจะเห็นกันบ่อยๆเรื่องแบบ
ถูกต้องค่ะ
มีความรุนแรงกันเกิดขึ้นนี่ถึงขั้นตบกันเลยเหรอ
ตบ
ใช่ครับตบเลยครับผมก็ช่วยเขาผมก็ตบเลยครับ
เฮ้ย
ไม่โอเคค่ะเราไม่ชอบความรุนแรง
คือ ความรุนแรงเนี่ยคือไม่ได้
มันไม่ได้เลยในครอบครัวแล้วเราเป็นเซเลบริตี้ทำไมต้องตบตี
เออ เออ
ถ้าไม่ตบมันก็ไม่ออกไงพี่
เฮ้ย นี่คือตบกันถึงขั้นเลือดตกยางออกอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
เลือดอะไรพี่ฝุ่นครับฝุ่น
ฝุ่น
ผมหมายถึงฝุ่นครับ
หมายถึงฝุ่น
ใช่ครับพี่พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
อ้าว คือตบหมายถึงว่าตบแป้งฝุ่นกระจายเงี้ยตบทีแก๊กแป้งฝุ่นออก
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงความทำความสะอาดนะครับผมก็ต้องตบหมอนให้ฝุ่นมันออก
อ๋อตบนี่คือตบหมอน
ใช่ครับ
ตบหมอน
ตบหมอนก็ไม่ได้หมอนเรามาไว้นอนแล้วไปตบหมอน
ถ้าไม่ตบมันฝุ่นมันก็ไม่ออกสิครับ
มันไม่ได้ค่ะความรุนแรงหมอนเราต้องเรากราบ
มันได้ครับแม่ผมก็ทำแบบนี้
เรากราบก่อนนอนทุกคืนเรากราบหมอน
กราบหมอนก่อนนอนทุกคืน
เรากราบหมอนก่อนนอน
แต่ถ้ามันไม่สะอาดล่ะครับคุณ
อ่าเออ เออ
มันไม่มันมีวิธีอื่นเครื่องดูดฝุ่นก็มีทำไมมึงไม่ใช้
เออแล้ว
ก็แม่ผมทำอย่างนี้ไงครับผมก็ทำตามแม่
แม่ตบเลย
ใช่ครับ
ตบหมอน
ตบพี่ตบพี่แหละ
เอ้ยนี่ไงเรา
นี่ไงก็เพราะแบบนี้ไง
เขา
เราเรารับไม่ได้เด็กก้าวร้าวนี่เขาพิธีกร
อ่ะ เออ
เธอมันเด็กเน็ตไอดอลปลายแถว
อุ้ยไหนเราไปอุ้ยโอ้โหนี่คือขิงกันแรงขนาดนี้เลยเหรอ
มันเน็ตไอดอลปลายแถว
แต่เห็นบอกว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณแบบไม่โอเคเรื่องจากความรุนแรงไปตบหมอนตบอะไรไม่โอเคเหมือนกันแต่อีกเรื่องหนึ่ง
มันอันหนึ่งที่ไม่ไม่ได้เลยแล้วพยายามเราพยายามเปลี่ยนเขามาตลอดแต่เขาเปลี่ยนไม่ได้
คือเรื่องอะไร
มันซื่อ
ซื่อหมายถึงซื่อสัตย์
ซื่อบื้อ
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 ทำไมอ่ะ
วันนั้นให้มันไปซื้อน้ำส้ม
ทำซื้อน้ำส้มเป็นไง
เราก็ไปซื้อน้ำส้มเราก็แบบเป็นคนไม่อยากเรื่องมากเพราะเราก็ไม่อยากให้แฟนหนักใจ
เออเออ ครับ
แล้วแฟนก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพด้วยไปหาซื้อของมันมันมันเออลำบาก
มันมันลำบากนะเออ
แล้วบอกว่าที่รักถ้าไม่มีน้ำส้มเอาอะไรมาก็ได้
เออแล้วเป็นไง
เราก็บอกแบบนี้
อ่า
สรุป
เอาอะไรมา
ไม้กวาดไม้กวาด
ได้บาท
มันไปมันไปช่วยลุงที่แบบเข็นรถขายไม้ฝาดไม้กวาดมา
ก็คุณบอกว่าถ้าไม่มีน้ำส้มเอาอะไรก็ได้ผมก็ซื้อไม้กวาดมาให้ไงครับคุณจะเอาอะไรอีก
เออมันอะไรก็ได้ไงมันแบบอะไรก็ได้
มึงก็เอาอะไรที่ใกล้เคียงหน่อยเออถ้าไม่มีน้ำส้มเอามะนาวมา
แต่เขา เออเอาเอา
เออทีหลังคุณก็ต้องพูดแบบนี้
มันก็ใกล้เคียงเหมือนวันนั้นให้ไปซื้อบอกเอาน้ำอะไรมาก็ได้ดำๆซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาว
เออ เขาก็เลยจัดมาเลยเป็นไง เดี๋ยวเขา
บ้านมันกินซีอิ๊วขาว
สีขาวสีดำไหมครับ
คือเราเป็นคนซื่อสัตย์ถูกไหม
ซื่อสัตย์ครับ
รักเดียวใจเดียวไหม
รักเดียวใจเดียวสิครับ
สรุปแล้ววันนี้คุณจะเลิกหรือไม่เลิกอะ
เลิกค่ะเลิก
แต่ต้นรายการบอกไม่เลิกนะ
เพราะตอนนั้นเรายังไม่รู้ไงว่ามันไม่และพฤติกรรมหลายอย่างมันมาลื้อฟื้นในรายการนี้ว่าจะไปพูดแล้วซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ
ฟอร์ด
ครับ
เอางี้เลยจะเลิกกับเขาไหม
ผมไม่เลิกครับ
เอากลายเป็นแบบไม่เลิกแล้ว
ไม่เลิกครับรอบต่อไปผมก็จะไปซื้อน้ำส้มให้ครับผมจะหาให้ได้เลยถ้าร้านไม่มีผมจะไปหาที่อื่นให้ได้เลย
เออเห็นป่ะ
ทำไมไม่ทำตั้งแต่ทีแรก
ทีหลังเขาคอแห้งต้องทำไงต้องเติมน้ำให้เขานะ
ต้องเติมครับได้ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะง้อเขาเนี่ยพูดข้อดีของพี่แพรรี่หน่อยทำไมถึงจะอยู่กับเขาต่อ
เอาใจใส่ครับพาพาเราไปกินของอร่อยๆพาไปเที่ยวอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าพระ
อืมไม่เลิกไม่เลิกครับไม่เลิก
คุณรักเขาไหมเอางี้
รัก
รักจริงนี่ต้องรู้ว่าเขาชอบอะไรบ้าง
รู้รู้ทุกอย่างรู้ครับ
รู้หมด เอางี้เลยดีกว่าเดี๋ยวผมถามเลยอย่างสีเนี่ยพี่แพรรี่ชอบสีอะไร
สีแดงครับ
ดูมันมันตอบสีแดง
สีแดง
ใส่สีม่วงมาให้มันดูเห็นเห็นมันตอบสีแดง
เอา ชอบสีม่วง
สีม่วง
เขาเคยบอกว่าเขาชอบสีแดงไงพี่
เนี่ยมันไปจำผิดคนไง
ไม่ใช
อ่ะอุ๊ย่ สีไม่เป็นไรอาจจะแบบผิดพลาดกันได้เอางี้เอาเบสิกเลยภูเขาหรือทะเล
ทะเลครับ
เห็นไหมอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ข้อสองแล้วมันยังตอบไม่ถูก
เอาไม่ชอบไปทะเล
ก็วันนั้นพามันไปเขาใหญ่มันจะไปทะเลอะไรบ้านฉันอยู่จันทร์ฉันเห็นทะเลมาทั้งชีวิต
เออ เออ
จะไปชอบทะเลได้ไง
เขาชอบเขา
เขาชอบทะเลไม่ใช่เขา
เออ
ต่อยไปไงก็คงจะไม่รักเรา
เออเออมาแล้ว เอ
เนี่ยออกออกลูกแบบนี้ไง
อนี่ไง ออกลูกเล่นๆออกลูก
ตอบผิดแล้วก็ออกลูกไปแบบ
ตอบ
ตลก
ไปเอาลูกตลกกบเกลื่อนไง
ถูกผมมั่นใจว่าคุณชอบทะเล
อันเนี้ย ถูกแน่นอนน้ำส้มกับไม้กวาดอ่ะ
ไม่กวาดไม่กวาด
เออ
เออเห็นไหมมันก็ยังเลือกไม้กวาด
เพราะคุณชอบความสะอาดนะครับ
แค่เลือกของก็ยังอยากให้เราลำบากแล้วผู้ชายอย่างนี้คบได้เหรอ
เอาเราลำบากวันนี้เราสบายวันหน้าครับ
เอ
ไปละไปละ
อ
ลำบากวันนี้ลำบากก็วันหน้าค่ะวันนี้ลำบาก
วันหน้าก็ลำบาก
ลำบากก็วันหน้าลำบากก็วันลำบากห้าสี่สามสองหนึ่ง
สรุปแล้วเนี่ยเราก็จะเลิกให้ได้
ใจมันก็ไม่ได้อยากเลิกหรอกแต่ว่าผู้หญิงนะมันก็ต้องผู้ชายมันก็ต้องง้อบ้างดิบางทีเราก็แบบ
เออ เออมันง้อได้ไหมเล่า
อยากให้แบบ
ได
เอ้ อ
เดี๋ยวพาไปกินของอร่อยๆง้อได้อยู่แล้ว
ง้อเขาได้ไหมอ่ะง้อเขาได้ไหม ง้อเวลาง้อง้อยังไง
ดีกันนะ
งอแค่นี้เหรอเออมันต้องงออีกสักนิดเนี่ยมัน
ดีกันนะ
เออเออ
ดีกันนะ
เออ
เออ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 
ดีกันนะเฮีย
เออเออ
เนี่ยมันเดิน
เฮียดีกัน
เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวก่อนนะเรียกอะไรนะเฮีย
มันเรียกเฮียมันเรียกเฮีย
เรียกอะไรนะเรียกเฮีย
แล้วก็ล่าสุดเราก็อุตส่าห์แบบส่งมันไปเรียนที่รักไปเรียนนะมันบอกหวัดดีป้า
เดี๋ยวก่อน
ลง TikTok คนดูห้าล้าน
อุ๊ย
คนชอบใจ
อ๋อชอบเลยวันนี้
ชอบหวัดดีป้า
ป้าอ่าโอ้โห
ดูดิ
หายหายโกรธยัง
อืมหายก็ได้ค่ะ
จุ๊บเขาทีได้ไหม
ได้
เออเนี่ยจุ๊บตอนเนี้ย
ได้ได้อยู่แล้วมา
เอ อเออเออ เอ
จับหัวเป็นลูกเลย หายหายหายเอางั้นไม่กินข้าวกันปะ
อ อ่ะ
อ่ะได้ได้
ไปปะล่ะตัวเองไปปะล่ะมาล่าปะ
ไปครับ ไม่เอาอ่ะไม่อยากกินเผ็ดอ่ะ
เอ้ย
งั้นงั้นชาบู
อยากกินอะไรง่ายๆอ่ะ
ชาบู
หมูกระทะไ
เออ
อุ้ยหมูอ่ะหมูอ่ะไม่อยากกินหมูอ่ะ
ง
เออเขาไม่เขาอยากกินหมูพี่
เออ เขามีเนื้อที่หมูกระทะเขามีเนื้อ
ช่วงนี้เขานับถือเจ้า
ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วละอันนู้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องแดกไม่ต้องแดกค่ะไปกินเองค่ะมึงเนื้อก็ไม่ได้หมูก็ไม่ได้กูจะกินมาลามึงกลัวเผ็ดไปแล้วไม่ไปไม่กิน
โอ้
เอาไม่เอา
เอาคืนไปโอ๊ยไม่ไปไปไปแล้วไม่เอาไม่
ย
เอาฟอร์ดยังไง
ต้องกิน
ไปเดี๋ยวผมไปพาเขาไปกินข้าวก่อนครับ
เอาไปเอาเอาไปกินข้าวเหรอ
ใช่ครับ
เออเอาคุณผู้ชมฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณแพรรี่นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเหมื อนทำทีทำท่าว่าแบบยังไงก็ไม่เลิกนะฮะแต่สุดท้ายน้องฟอร์ดตามไปง้อพี่แพรรี่นะครับแต่เมื่อกี้เขาจะไปกินข้าวกันนะฮะก็เป็นเรื่องราวของสองคนนี้นะครับแต่สุดท้ายเขาก็รักกันก็ตามนั้นฮะฝากติดตามด้วยนะครับรายการ Pond Fake News นะฮะเรื่องทั้งหมดคือเรื่อง fake ล้วนๆก็ยังไงกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะฮะขอบคุณเอ่อเอ่อแขกทั้งสองท่านด้วยเออนะฮะขอบคุณมากครับคุณเออโอเคโอเคนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคจบครับจบพอเลิกนะฮะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย